สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Undertale นะครับ อันนี้ตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะคุณผู้ชมเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ยแซนนะพาเราไปกินข้าวดินเนอร์นะคุณผู้ชมแล้วเราก็ออกมา save อยู่ในโรงแรมนะตอนนี้อ่ะคุยกับตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ M เอ็ม ที ที Resort นะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดของฮอตแลนด์เลยล่ะ แล้วก็เธอเนี่ยถ้าเกิดไม่ว่าเธอจะมาที่นี่เพื่อค้างคืน หรือแค่มาอยู่เฉยๆก็ตามนะ เอ็ม ที ที Resort ก็ภาคภูมิใจที่จะทำให้การอยู่ของเธอเนี่ยดีที่สุดเลยล่ะนะ แค่ผ่านมาเองอย่างนั้นเหรอ ก็ดีเลย เอ็ม ที ที Resort เนี่ยก็ภูมิใจนะ ที่จะทำให้เธอเนี่ยผ่านไปได้อย่างดีเลย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมเราออกไปข้างนอกนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ อะไรเนี่ย มีอันนี้อะไร เฮ้ ลองเข้าไปดูในทางทางขวามือที่ดูน่ากลัวน่ากลัวสิ มันมีดีลดีๆล่ะ ร้านค้าเหรอคุณผู้ชม เนี่ย นี่ไง อ๋อมีสองตัวด้วยนะ เฮ้ ลองเช็คดูสิ เย่เช็คเลย อันนี้เป็นอาหารนะคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมอันนี้อาหาร อันนี้ อันนี้ปืนเหรอ ฮะ ปืนเปล่า อันนี้ defense เนาะ อันนี้กุญแจปริศนา คุณผู้ชม <laughs> มันบอกว่าอาจจะเป็นกุญแจบ้านของใครบางคนนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมแต่มันหกร้อยคุณผู้ชมเราซื้อไม่ได้ <laughs> มันแพงเราซื้อไม่ได้ อ่ะคุณผู้ชมถ้างั้นเราก็ เราก็ซื้ออันนี้ไปสัก นิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ อ่ะห้าอันแล้วคุณผู้ชมพอแล้ว เงินเราหมดแล้ว เงินเหลือสี่ร้อยเราซื้อ เราซื้อ defense นิดนึงก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะสามร้อยห้าสิบ เนาะ อ่ะขายได้ไหม ก็ขอบคุณนะ แต่ว่าพวกเราก็แบบว่าไม่ต้องการจะซื้ออะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> ไม่ไม่ยอมเราอุตส่าห์จะขาย โอ้พระเจ้า นี่เธอเนี่ยสามารถเอาพวกกลัมเบอร์เกอร์ให้เราได้หรือเปล่าล่ะ พวกเราไม่ต้องการอะไรจริงๆนะ ไม่ต้องการอะไรเลย เดี๋ยวนะ ฉันน่ะจะยอมจ่ายเงินให้เธอ หนึ่งพันจีเลยนะ ถ้าเกิดเธอสามารถทำให้เมตาตอนน่ะ มันมันมาถ่ายรูปก้นของฉันได้ <laughs> บ้าเหรอ อ่ะ exit แล้วคุณผู้ชม เจอกัน บ๊ายบาย อ่ะคุณผู้ชมฮะ ถ้างั้นเราไปต่อเนาะ คือถ้าเราเข้าทะลุไปโรงแรมมันก็คงจะนั่นนะเนาะ คงจะแบบไปเลยอ่ะคุณผู้ชมเราขอมาเช็คซ้ายขวาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะ ตรงนี้เราขึ้นมาจากข้างล่างไม่ใช่เหรอคุณผู้ชม แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ นี่ใครเนี่ย เอ๊ะหรือเรามาจากทางนี้นะคุณผู้ชมเรางง <laughs> แต่เราไม่เคยคุยกับคนนั้นเราคุยกับคนนั้นก่อนก็แล้วกันนะ เมตาตอนเนี่ยดูแบบดูดีมากเลยในชุดนั้นนะ มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันน่ะควรจะต้องสวมมันนะอ๋อคุณผู้ชมเราจำได้แล้วอันนี้นี่ที่เรามาเจอฉากที่เมตาตอนมันบ้าๆใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ อ๋อจำได้แล้วคุณผู้ชม อันนี้ที่ฉากโรมิโอและจูเลียตที่เราเล่นกับเมตาตอนนะแล้วเมตาตอนก็จับเราไปขังคุกใต้ดินแล้วเราก็มุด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 ขึ้นมาจนกระทั่งเดินขึ้นมาทางนี้นะคุณผู้ชม ใช่ไหมคุณผู้ชมนะอ่ะถ้างั้นเหลือทางขวานะที่เราไม่คุ้นนะคุณผู้ชมคืออะไร อ๋อมีลิฟต์อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม อ๋อเฮ้เฮ้เธอจำชื่อของฉันได้หรือเปล่าจำได้ไหมจำได้ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> อะไรนะเธอจำได้หรอ ทำไมฉันถึงพ่ายแพ้ง่ายขนาดนี้เนี่ย <laughs> ทำไมล่ะ ฉันจะจำให้ได้เลยนะว่าเธอจำได้ อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ไปลิฟต์มาคุณผู้ชมเราไปลิฟต์เลยนะคุณผู้ชมเราว่าเราไปนั่นดีกว่าเราไปหลังโรงแรมและเราจะทะลุผ่านโรงแรมไปแล้วนะคุณผู้ชมนะตื่นเต้นกันไหมคุณผู้ชม อ่ะ save อีกรอบหนึ่ง save save โอเค คุณผู้ชมขอโทรหาพาพลัสนิดนึงนะ โทรศัพท์แล้ว อ่ะฮอต อะ ฮะนั่นมันฮอตแลนด์ใช่ไหม อ๋อคงจะระหว่างฮอตแลนด์กับ hotel ละมั้งคุณผู้ชมทอเรียล ไม่รับสายคุณผู้ชมทอเรียลเราคงต้องยอมรับความจริงเนาะว่าทอเรียลได้ทอดทิ้งเราไปแล้ว คุณผู้ชมมันมีอะไรเยอะแยะเลยเป็นทางขวานี่แหละ โอ้คุณผู้ชมเราคุยก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมสงสัย part นี้จะต้องคุยเยอะแน่เลยคุณผู้ชม ใช่แล้วล่ะเรารู้ล่ะว่าลิฟต์ที่จะไปเมืองเนี่ยมันไม่ทำงาน เพราะว่าเรื่องนี้แล้วก็นะห้องเนี่ยมันก็เลยได้ราคาพิเศษเลยล่ะ ห้องละ สองร้อย จี เลยอยากอยู่ไหม ไม่อยู่เพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> มาบอกพวกเราก็แล้วกันนะถ้าเกิดเธอเปลี่ยนใจน่ะ สองร้อยเหรอคุณผู้ชม อ๋อนี่มีร้านค้าด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมเยอะจังเลยเนาะ ดีๆต้อนรับสู่ เอ็ม ที ที Brand Burger Emporium นะก็เป็นบ้านของ Grand Burger แหละ อ๋อคุณผู้ชม เออคุณผู้ชม อี อี อีที่เราซื้อที่ร้านนั้นถูกกว่านะเนี่ยเนาะยี่สิบห้าเองอันนี้หกสิบแพงจังเลยคุณผู้ชม แพงแพง เอออันนี้อะไรเนี่ยสเต็ก สเต็กที่เป็นรูปหน้าของเมตาตอนนะคุณผู้ชมหูแต่แพงมากเลยคุณผู้ชมเราซื้อไม่ไหวหรอก มีขายของไหม ไอ้ร้านนี้ก็บอกว่าไอ้เจ้าคนนี้ทำไมถึงพยายามมาขายของให้กับฉันนะนี่เนี่ยมันเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะฉันก็แค่พยายามที่จะมีชีวิตรอดเท่านั้นเอง <laughs> คุณผู้ชม ฉันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันโทษทีนะฮ่าฮ่ามันผิดกฎน่ะมันฝ่าฝืนกฎที่จะคุยกับลูกค้าที่ไม่ยอมซื้ออะไรเลยน่ะ โอ้คุณผู้ชมเราซื้อไม่ไหวนะคุณผู้ชม ซื้อไหวแต่ก็แพงไปไม่เอาก็ได้คุณผู้ชมไปดีกว่า คุณผู้ชมทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นแล้วน่ากลัวจังเลย อ่ะลิฟต์เสียนะที่ไอตัวคนนั้นบอกอันนี้อะไรเนี่ยเหมือนบาร์บีคอนเลยคุณผู้ชม ใช่ผมน่ะจะไม่กลับบ้านคืนนี้นะอืม ผมว่านะมันมีพิซซ่าแช่แข็งอยู่ในหีบเก็บของผมนะคุณน่ะเอาไปอุ่นก็แล้วกันนะ อืม ลิฟต์เนี้ยมันไปยังเมืองเลยแล้วนะแต่ว่ามันไม่ทำงาน โรงแรมเนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะช่วยเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้อืมประชาชนติดไม่สามารถไปลงไปเมืองได้ก็เลยจ่ายก็เลยคิดค่าห้องราคาพิเศษสำหรับคนที่ต้องพักคืนที่นี่เนาะ อ่าในฐานะที่ฉันเป็นสลามแล้วก็ฉันนี่สุดยอดมาก <laughs> อะไรวะ ไปดีกว่าคุณผู้ชม ไปดูห้องสิเข้าได้หรือเปล่า เคาะโอ้ room service หรอ เอาชามให้ฉันหน่อยสิ ซี ที ฉันไม่มี ซี ที อ่ะ อ้าวไม่ได้หรอ <laughs> มันล็อกจากข้างในนะคุณผู้ชมนะ โอ้ room service อย่างนั้นเหรอขอ cinnamon bun กดให้สิเราไม่มี cinnamon bun นะคุณผู้ชมนะ แล้วนี่เสียงสับสับไพ่อะไรก็ไม่รู้นะ ดูเหมือนเราสามารถเอาอะไรบางอย่างวางไปใต้ประตูได้นะพุทสิอ่ะ แล้วมีไม่มีอะไรที่จะ อืม คุณผู้ชมต้องเป็นกุญแจแน่เลยนะคุณผู้ชมเนาะ ดูเหมือนจะยุ่งอยู่นะคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมหรือเราจะไปซื้อกุญแจมาดีคุณผู้ชม ถ้าซื้อกุญแจมันต้อง ถ้าซื้อกุญแจมันต้องนั่นนะคุณผู้ชมเราต้องไปสู้กับมอนนะเราขี้เกียจ <laughs> คุณผู้ชมเราขอโทษนะแต่เราขี้เกียจแล้วว่าเราเดินหน้าต่อเลยแล้วกันนะ อ่ะโทรศัพท์ เฮ้ย นั่นพวกเขาเป็นใครนะ ไม่มีใครทั้งนั้นนี่นาที่ควรจะอยู่ตรงนี้ อ๋อช่างเถอะนะฉันไม่กังวลเกี่ยวกับพวกเขาตอนนี้แล้วล่ะ วางสายคุณผู้ชมแบบนี้คือต้องกังวลแล้วล่ะนะ <laughs> ไม่กังวลไม่ได้แบบนี้ต้องกังวลแล้วล่ะ อู้อ่ะโทรศัพท์มาอีกแล้ว พร้อมหรือยังนี่แหละ ขึ้นลิฟต์ไปเลยนะแล้วก็ไปถึงบนสุดที่เป็นคอเลย อ๋อคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูซ้ายขวาก่อน ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์เลยใช่ไหมอ่ะโทรศัพท์ เฮ้ทำไมเธอถึงไม่ไปขึ้นลิฟต์ก่อนล่ะ <laughs> เว้ยคุณผู้ชมระวังนะ เอ้าตายแล้วคุณผู้ชมเราเจอตัวนี้เลยเนี่ยแมดแจ็คนะกระโดดโผล่เข้ามาจากหมวกของมันนะคุณผู้ชมตายแล้วคุณผู้ชม แมดแจ็คเหรอ แมดแจ็ค เออเราเช็คคุยนะจ้องแล้วก็ทำใจให้ว่างนะคุณผู้ชมเราขอเช็คก่อนว่ามันเป็นลักษณะไหนนะคุณผู้ชม อ่ะไอ้เจ้าคนเนี้ยจะพูดเฉพาะ คำพูด magic เท่านั้นแหละนะคุณผู้ชมคืออะไรเนาะ คำพูด magic เหรอ อุ้ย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 คุณผู้ชมอุ้ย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 อ่ะอ่ะรอดรอด อ่ะแมดแจ็คเนี่ยก็ดูเหมือนจะกระซิบอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ เออ คุณผู้ชมจะไงดีอ่ะมันพูดเฉพาะ magic word คืออะไรให้เราคุยเหรอ คุยไปก็น่าจะไม่มีประโยชน์มันจะพูดแต่ magic word ถูกไหม จ้องเหรอเราจ้องนะคุณผู้ชมนะ จ้องไปที่ไหนคุณผู้ชม <laughs> corner chaser orb กับ corner orb นะลูก orb ที่กำลังวิ่งไล่กับลูก orb ที่อยู่ตรงมุมนะคุณผู้ชมนะอ่ะคุณผู้ชมจ้องที่มันวิ่งไล่แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ไอ้เจ้า orb เนี่ยที่มันถูกวิ่งไล่เนี่ยมันก็เลยอ่อนแรงลงนะคุณผู้ชมนะ อ๋อ โอ้โอ้โอ้คุณผู้ชมอ๋อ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 นี่ไงวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่ <laughs> เออคุณผู้ชมเราต้องยังไงเนี่ย เราเราเคลียร์ไม้อะเราลองเคลียร์ไม้สิเราไม่สนใจแมดแจ็คเนาะแล้วก็คิดเกี่ยวกับเกสรดอกไม้แล้วก็แสงอาทิตย์นะคุณผู้ชม อ่ะการป้องกันของเราก็เพิ่มหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมเออ มันก็ยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมโอ้โหโดนจนได้นะคุณผู้ชมนะ อ่ะแม่แจ็คก็คุณผู้ชมยังไงดีนะอ่ะลองคุยแล้วคุณผู้ชม แม่แจ็คก็ขัดขึ้นมาในขณะที่เราพยายามคุยกับตัวเองนะ ดูเหมือนมันจะพึงพอใจด้วยนะคุณผู้ชมนะพึงพอใจที่ได้ขัดเราอย่างนั้นเหรอ เอาคุณผู้ชมโอ้ยคุณผู้ชมยากเหมือนกันนะอันนี้ อ่ะแม่แจ็คคุณผู้ชมอ่ะแม่แจ็คต้อง ต้องอะไรต้องคุยใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ <laughs> หนีแล้วนะคุณผู้ชมนะได้เงินเท่าไหร่ได้หกสิบ เกือบไปแล้วไหมเนี่ย ทำไมถึงมี monster อยู่ที่นี่ได้ล่ะ ฉันหมายถึงไม่มีปัญหาหรอกจริงไหมพวกเราเนี่ยรีบไปต่อดีกว่านะ คุณผู้ชมถ้างั้น เราไป save ใหม่ก่อนนะคุณผู้ชมให้เลือดเราเพิ่ม เนาะ save ใหม่ให้เลือดเราเพิ่มแล้วก็แล้วก็ขึ้นลิฟต์แล้วคุณผู้ชมเราจะไม่ไปไหนแล้ว เนาะ อ่ะ save ก่อนนะคุณผู้ชมนะ save สิจ๊ะอ่ะไปกันดีกว่าคุณผู้ชม ขึ้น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 ลิฟต์ไปเลยเนาะ นะคุณผู้ชมขึ้นลิฟต์เลยนะ ไปจ้ะ อ้าวไม่ได้ผลนี่มันไม่ทำงานเหรอ อะไรนะลิฟต์ไม่ทำงานอย่างนั้นเหรอ เออถ้าอย่างนั้นไปทางขวาก่อนก็แล้วกันนะแล้วก็มุ่งหน้าไปเอ้าเมื่อกี้เราไปทางซ้ายอีก อ้าวโทรศัพท์มาอีก เหอ พวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ยฮะ เราควรจะข้ามไปได้นี่นา อ้าวคุณผู้ชม <laughs> สรุปเราไปทางซ้ายถูกต้องแล้วนะคุณผู้ชมอีผี <laughs> เฮ้อ อ่ะไปจ้ะ อะไรอีกเลยเนี่ยฮะ ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะ ผ่านไปได้จนกว่าเราจะกดสวิตช์ปิดมันนะ แต่ว่าโดดอ่าพวกเลเซอร์เนี้ยมันจะ activate เมื่อเธอทำแบบนั้นด้วยนะ เอิม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมา ตามคำสั่งนะ อ่ะเป็นสีส้มสีส้มสีฟ้า เข้าใจไหม ก็ขึ้นขึ้นที่ไปนะจนกระทั่งถึงอันที่สามเลย ส้มส้มฟ้าเหรอคุณผู้ชม ฟ้าอ่ะ อ่ะคุณผู้ชมสีส้มคือ <laughs> คุณผู้ชมเดี๋ยวสีส้มคือขยับสีฟ้าคือนิ่งใช่ไหม <laughs> คุณผู้ชมเหลือสิบหกเลยคุณผู้ชม อ่ะไปดีกว่าคุณผู้ชมเราจำอ่ะโทรมาอีกแล้วโอ้พระเจ้าเธอบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ ฉันฉันขอโทษทีนะฉันน่ะให้ลำดับเธอผิดไปน่ะ <laughs> ต่อให้ลำดับเธอไม่ผิดฉันก็ผิดอยู่ดีเพราะฉันจำไม่ได้ <laughs> ก็ทุกอย่างคงจะดีขึ้นเองแหละโอเคไหม ก็รีบไปทางขวาต่อไปนะ อ่ะไปคุณผู้ชม อ่ะไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย อ๋อมีทางแยกอย่างนั้นเหรอเออ เออเออลองไปทางขวาก่อนก็แล้วกันนะ ชื่อได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะไม่ฉันว่าเธอควรจะขึ้นไปข้างบนนะ อ่ะไปนี่ก็ได้ อ้าว ว้ายมันมาแล้วคุณผู้ชม ว้ายคุณผู้ชม อัศวินอัศวินบล็อกทางเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอัศวินอัศวินทำไมชื่อซ้ำล่ะไหนไหนเราจะไหนไหนก็แล้วกันนะ คุยหรือร้องเพลงนะขอเช็คก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เออก็ไหนไหนเนี่ยก็ Attack สามสิบหกป้องกันสามสิบหกนะดูเหมือนไอ้เจ้าเมตาเมกาตอนตัวนี้เนี่ยจะได้พลัง Morning Star มานะคุณผู้ชม Morning Star เหรอ ปิดตาของเธอซะ อุ้ย ไม่ปิดหรอกอย่างนั้นนะอุ้ยเยอะโอ้โหเยอะอุ้ยคุณผู้ชมยากเหมือนกันนะ อุ้ยคุณผู้ชมเราเพิ่มก่อนเลยเราเอา junk food ก่อนเลยคุณผู้ชม เรากิน junk food นะ อ๋ออันที่คุณผู้ชม คุณจะจะยังไงดีเนี่ยฮะ อ่ะอันนี้ก็หลบได้นะคุณผู้ชมนะ อ่ะหายใจลึกๆนะคุณผู้ชมนะเออเรา มันมันมีพลังใช่ไหมมีพลังเราเราเราร้องเพลงแล้วกันนะคุณผู้ชม เราร้องเพลงเก่าๆร้องเพลงกล่อมเด็กเก่าๆนะ ก็ไหนๆก็มองมาแล้วก็ดูเหมือนจะง่วงนอนนะคุณผู้ชมนะ Good night <laughs> เอาจะหลับแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว อ่ะก็ไหนๆเนี่ย Smash Morning Star ของเธอนะคุณผู้ชมนะเอายังไม่ได้เหรอเอาลองคุยดูซิ แล้วก็คุยเกี่ยวกับคุยกับ Morning คุยกับไนท์ไนท์นะว่าวันนี้เป็นไงบ้างไม่มีอะไรตอบกลับมานะคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเราว่า โอ้ยเราว่าเราว่าเราต้อง เราต้องร้องเพลงแล้วล่ะละระบายนะอะคีปร้องเพลงต่อไปไหนๆก็ปิดตาอีกนิดนึงนะคุณผู้ชม Goodbye แล้วคุณผู้ชมอุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยวนะอ่าอ่า อ่ากลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนอะไรเนี่ยผงของดวงดาวเหรออ่ะซิงอีกทีนึงคุณผู้ชมกล่อมมันให้มันหลับให้ได้นะร้องเพลงต่อไหนๆก็หลับนะคุณผู้ชม ไหนๆกรนนะคุณผู้ชม <laughs> ไหนๆกรนอ่ะสแปร์รอดแล้วนะคุณผู้ชมเราได้เจ็ดสิบทองนะ <laughs> อีนี่โทษทีนะฉันฉันว่านั่นน่ะเออรีบไปทางขวาแทนก็แล้วกันนะ <laughs> อีเอาพายบอกทางฉันผิด อ่ะไปคุณผู้ชม คุณผู้ชม อันนี้ต้องหยุดสีฟ้าต้องหยุดนิ่งนะคุณผู้ชมนะ เออดูเหมือนจะมีเลเซอร์มากขึ้นนะ โอเค ฉันว่าฉันจะไม่ทำพลาดอีกต่อไปแล้วล่ะครั้งนี้น่ะเดี๋ยวฉันไป deactivate เลเซอร์ก่อนก็แล้วกันนะแล้วก็เธอจะได้ผ่านไปได้ง่ายๆน่ะจุดจุดจุดพวกนั้นน่ะ พวกนั้นน่ะไม่ยอมปิดล่ะ ฉันไม่สามารถจะปิดพวกมันได้ฉัน ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันน่ะจะจัดการต่อก็แล้วกันนะ ฉันน่ะจะไปปิดพลังที่ที่ที่มันอะไรโหนดทั้งหมดของมันเองก็แล้วกันนะเธอจะได้สามารถเดินข้ามไปได้เออ โอเคไปได้ ฟังแล้วคุณผู้ชมไปก่อนไปก่อนเร็วไปก่อนไปก่อนไม่ใช่มันจะเปิดขึ้นมาทีหลังนะโทรมาทำไมตอนนี้ เดี๋ยวหยุด อ้ายคุณผู้ชมพลังมันเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมมันเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> บ้าจริงไม่ว่าก็จะเป็นแบบนี้นะฉัน ฉันจะปิดมันอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอฉันแล้วพอมันปิดแล้วแล้วก็นะลองขยับไปนิดนึงนะแล้วก็หยุดนะโอเคไหมเธอจะได้ไม่บาดเจ็บ คลิก อ๋อ อ่ะคุณผู้ชมค่อยๆไปนะคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเค อ้ายคุณผู้ชม อ้ายจะจบแล้วคุณผู้ชมผ่านแล้ว <laughs> อ่ะโทรมาทำไมจ๊ะเป็นไงล่ะฉันจัดการทุกอย่างได้เลยขอบคุณมากจ้ะ ทุกอย่างเนี่ยจัดการได้แล้วล่ะนะขอบคุณจ้ะ อ่ะคุณผู้ชม save อ่ะโทรมาอีกแล้ว โอเคเธอควรจ้ะเธอควรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยดูไม่เหมือนกับแผนที่ของฉันเลยล่ะนะฉันขอโทษนะฉันฉันฉันต้องไปแล้วอ่ะวางสายคุณผู้ชม <laughs> อ่ะ save ก่อนแล้วกันนะอ่ะก็อากาศเนี่ยก็เมื่อดูเหมือนจะเต็มไปด้วยโอโซนนะคุณผู้ชมนะเต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นโอโซนมันก็เลยทำให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นนะคุณผู้ชม save นะคุณผู้ชมนะโอเคคุณผู้ชม <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยเราน่าจะใกล้ถึงใกล้ถึงจุดสำคัญของเนื้อเรื่องเลยนะคุณผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ